Roronoa Zoro ในช่วงแรกๆของเรื่องวันพีชเนี่ยตัวละครอย่างโซโลเนี่ยเขาก็เป็นนักล่าค่าหัวโจรสลัดครับซึ่งไปที่ไหนก็จะมีแต่คนหวั่นเกรงความเก่งและความโหดของเขาโหดแค่ไหนเนี่ยใครที่ได้ดูวันพีชภาค live action ในช่อง Netflix แล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าในตอนที่ตัวของโซโลสู้กับมิสเตอร์เซเว่นแล้วผลมันออกมาเป็นยังไงนอกจากนี้ก็จะมีความน่าเกรงขามของรูปร่างหน้าตาสายตาที่ดูดุดันแบบไม่เกรงใจใครและดาบคาตานะที่พี่แกเนี่ยก็พกกันมาถึง3เล่มแบบไม่เผื่อแผ่ใครด้วยแม้แต่เด็กน้อยอย่างริกะก็ยังต้องหวาดกลัวแต่หลังจากที่โซโลได้เข้าไปช่วยเหลือเธอจากโซโรม้าป่าของเฮลเมโปเธอก็เริ่มที่จะเปิดใจมองตัวของโซโลใหม่อีกครั้งครับและต้องการที่จะตอบแทนโซโลโดยการปั้นข้าวปั้นไปให้เขาซึ่งจริงๆแล้วตัวของโซโลเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แสดงความรู้สึกออกมาได้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความซึนเล็กๆอยู่ภายในใจแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคนดีแบบสุดๆไปเลยล่ะครับไม่ว่าจะคอยช่วยเหลือคนอื่นๆที่ตกทุกข์ได้ยากเช่นช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กชาวอาณาจักรอาราบัสตาช่วยอาณาจักรเดดโรซาผ่านการต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งมากหน้าหลายตาที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคู่ต่อสู้ของเขาก็จะเป็นถึงเบอร์2ของกลุ่มโจรสลัดโหดๆกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์ทูจากกลุ่มบาร็อกเวิร์กพีก้าจากกลุ่มดองกิโฮเต้แฟมิลี่และล่าสุดกับคิงแห่งกลุ่มร้อยอสูรที่ตัวของโซโลเนี่ยก็พยายามเต็มที่เพื่อที่จะก้าวข้ามศัตรูที่ร้ายกาจเหล่านั้นไปให้จนได้ครับ